สวัสดีค่ะ หนักแค่ไหนก็ไม่ทุกข์ หัวข้อวันนี้เราจะทำใจอย่างไรเมื่อเรารู้สึกว่าเราเสียหน้า หรือพูดง่ายๆก็คือรู้สึกว่าหน้าแตกนั่นเองค่ะ คุณรู้สึกเสียหน้า นั่นก็เพราะว่าเมื่อคุณอยู่ต่อหน้าผู้คน ยิ่งเป็นคนที่คุณอยากจะให้เขารู้สึกประทับใจในตัวคุณ คุณก็จะยิ่งรู้สึกเสียหน้ามากขึ้น จนคุณเองก็ถึงกับเก็บเอามาคิดข้ามวันข้ามคืน บางคนเก็บนานเป็นเดือนก็มีค่ะแต่ถ้าคุณลองถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ บางทีเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ค่ะ มีแต่คุณคนเดียวที่ยังเก็บเอาไว้ ในเมื่อคุณเก็บไว้ คุณก็เป็นทุกข์ ยิ่งคิดมาก ยิ่งเก็บมาก ยิ่งเก็บนาน คุณก็ยิ่งเป็นทุกข์นานค่ะ เชื่อไหมคะ คนเราแต่ละคนไม่มีใครสนใจเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองค่ะ คุณอาจจะดูว่าในช่วงเวลานั้น คุณอาจจะลืมรูดซิปกางเกง หรือเดินสะดุดก้อนหิน อาจจะพลาดตกบันได หรืออาจจะเดินไปแล้วลมพัดปลิวให้กระโปรงของคุณเปิด อาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเสียฟอร์ม คุณรู้สึกว่าคุณเสียหน้า คุณรู้สึกว่าคนรอบข้างหัวเราะเยาะคุณ แต่เชื่อเถอะค่ะ เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นปุ๊บ เขาจะจำเหตุการณ์นั้นได้แค่เฉพาะช่วงที่มันเกิดค่ะ พอเวลาผ่านไปวันต่อไปเขาลืมไปแล้วด้วยซ้ำค่ะ บางคนเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคนที่กระโปรงเปิดเมื่อวานนี้เป็นใคร คนที่ลืมรูดซิปวันก่อนนั้นเป็นใคร เพราะว่าคนแต่ละคนเขาสนใจแต่เรื่องของตัวเองค่ะ คุณยกตัวอย่างตัวคุณเองง่ายๆ ตัวคุณเองตื่นเช้ามา คุณจะนึกถึงก่อนเลยเหรอคะว่าเมื่อวานนี้คุณหัวเราะเยาะใครนะที่ลืมรูดซิป ไม่แน่นอน สิ่งที่คุณจะคิดก็คือ วันนี้ฉันจะใส่เสื้อสีอะไร วันนี้ฉันจะกินข้าวกับใคร วันนี้ฉันจะหาอะไรกินนะ วันนี้ฉันจะแต่งหน้าแบบไหน วันนี้ฉันไปทำงานฉันจะขับรถคันไหน หรือวันนี้ฉันไปเจอคนนั้นคนนี้ฉันจะพูดคุยทักทายเขายังไง ทุกอย่างอยู่ในหัวของแต่ละคนเป็นเรื่องของบุคคลนั้นๆค่ะ ไม่มีใครมัวมีเวลาไปสนใจเรื่องของคนอื่นขนาดนั้นค่ะ จะพูดง่ายๆนะคะ คุณเองก็อาจจะคิดว่าตัวคุณเองสำคัญเกินไปจนใครต่อใครเขาจะเอาเรื่องของคุณไปคิดย้ำๆซ้ำๆ ไม่มีทางค่ะ คนที่ตอกย้ำความรู้สึกเสียหน้าหรือหน้าแตกนั้น คือตัวของคุณเองค่ะ มันเป็นปัญหาใหญ่ก็ต่อเมื่อคุณน่ะเอาเรื่องนั้นมายึดติด โดยเฉพาะการที่คุณยึดติดกับหน้าตา หน้าตาเป็นเรื่องของอัตตาโดยตรง อัตตาก็คือต้องการสร้างภาพของมันให้ดูสวยให้ดูงาม บางทีก็อาจจะหลอกลวงบ้างก็ได้ แต่ถ้าคุณยอมให้อัตตามาครองใจคุณ คุณจะไม่เป็นทำอันอะไร คุณจะไม่เป็นอันที่จะทำอะไรเลยค่ะ นอกจากการสร้างหน้าตาให้ดูดี แต่ดีเท่าไหร่มันก็ไม่พอสักที และยิ่งดูดีเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรักษา มันปกป้อง ไม่อยากให้มันบุบสลาย ซึ่งคราวนี้แหละค่ะ มันจะกลายเป็นภาระแก่จิตใจไม่ใช่น้อย เวลาทำอะไรผิดพลาด แม้แต่เล็กน้อยคุณก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นทุกข์ แต่ถ้ามองให้ดีคุณจะพบว่าตัวที่เป็นทุกข์นั้นจริงๆแล้วมันคืออัตตาที่พูดไปเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาหน้าแตกก็ควรที่จะปล่อยให้อัตตาหรือว่ากิเลสมันทุกข์ไปคนเดียว ตัวคุณเองคุณอย่าไปทุกข์ไปกับมันเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ระวัง นอกจากคุณจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้ว ยังจะทำให้คนอื่นๆเขาพลอยที่จะเป็นทุกข์ตามคุณไปด้วย เพราะคุณจะไปโมโหใส่เขา ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติของอัตตาที่ชอบโยนความผิดให้กับคนอื่นอยู่แล้วค่ะ ยิ่งถ้าหาแพะมารับบาปไม่ได้ ก็จะระบายใส่คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น โทษคนที่เห็นว่าตัวเองปล่อยไก่ออกมา และดีไม่ดี คุณก็จะไม่ยอมรับว่าคุณผิดพลาดไปแล้ว เรื่องแบบนี้การยิ่งผิดพลาดโยนความผิดให้ผู้อื่น ก็ยิ่งจะเป็นการสร้างศัตรู จากเรื่องเล็กๆอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ ถ้าความผิดพลาดนั้นมันไม่ใช่เป็นเพราะความเผลอ แต่อาจจะเกิดจากความที่คุณน่ะไม่รู้ ถึงแม้จะมีคนอื่นนำข้อมูลมาเปิดเผย คุณยิ่งไม่ต้องรู้สึกเสียหน้าเลยค่ะ หากคุณยอมรับว่าคนเราไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง คนเราไม่ได้ฉลาดไปทุกอย่าง บางเรื่องเราไม่เก่ง หรือบางทีอาจจะใช้คำว่าบางเรื่องเราอาจจะโง่ซะด้วยซ้ำ แต่ถ้าเรายอมรับความผิดพลาด ยอมรับในข้อจำกัดของตนเอง เราจะรู้สึกเคารพนับถือในตนเองได้แบบสนิทใจ แถมยังสบายใจได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องมัวหาข้อแก้ตัว ไม่ต้องโกหก ไม่ต้องปกปิดความจริง นอกจากการที่เราสามารถยอมรับความจริงว่าตัวเองไม่รู้ในเรื่องนี้ และก็ตอบออกไปเปิดใจให้กว้าง ตอบและยอมรับไปเลยว่าเราไม่รู้ในเรื่องนี้ อาจจะมีคนหัวเราะเยาะ อาจจะมีคนติติงคุณบ้าง อาจจะมีคนต่อว่าคุณบ้างว่า โอ๊ย เรื่องแค่นี้ทำไมไม่รู้ ไม่ต้องรู้สึกเสียหน้าหรือประการใดค่ะ ยอมรับ เพราะว่าการที่เรายอมที่จะเป็นคนไม่รู้ในตอนนั้น พอเราได้บทเรียน เราเรียนรู้ เราจะเป็นคนที่รู้มากกว่าคนที่ไม่กล้ายอมรับซะด้วยซ้ำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หัวข้อเรื่องการฉลาดทำใจเมื่อเสียหน้า หวังว่าทุกคนจะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และต่อไปไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร คุณก็ไม่ต้องไปรู้สึกเสียหน้า เสียใจ ใช้มันเป็นบทเรียนแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้ค่ะ ครูเก๋ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่เข้ามาติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่น และถ้าใครมีประสบการณ์ที่เคยรู้สึกหน้าแตกในเรื่องอะไร สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปเอาไว้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะ ว่าคุณสามารถแก้สถานการณ์นั้นผ่านไปได้ยังไง เพื่อนๆก็จะได้มีโอกาสได้เรียนรู้ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ